พ่อดินพาเที่ยว
พ่อดินพาเที่ยว โทษนะ นี่ หิมะจริง แล้วตอนนี้นะครับผมตอนแรกเราจะไป อีกเทือกเขาหนึ่ง แต่ทีนี้ มองแล้วจะไม่ไหวเราเลยหาอีกจุดหนึ่งนะครับแต่จุดนี้เห็นว่าคนไทยก็ยังไม่ค่อยได้เข้ามามาก หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ค่าเข้าก็พอได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้น้ำกำลังเช็ค weather อยู่ว่าข้างบนอ่ะมันมีหมอกเมฆฝนอะไรเป็นขนาดไหนสมควรที่จะขึ้นไหมเพราะราคามันก็อยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า50ยูโรก็เกือบ 2,000 อ่ะก็พอได้อยู่นะครับผมตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะ ตรงนี้มันเรียกว่าอะไรนะ
Fish
Fish
Fish Fish ตอนนี้ออกเสียงว่า fish
เราจะขึ้นไปบนเขา สรุปว่าเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับผม ตรงนี้เขาต้องใช้เงินฟรังก์ แต่ว่าเรามีแต่ยูโรคนเดียวให้แดเนียลจ่ายก่อน โอเคครับ แล้วตอนนี้พ่อดินก็เปลี่ยนกล้องเป็น GoPro นะครับผม เมื่อกี้เราใช้กล้องธรรมดาในการถ่ายระหว่างวิวนะครับ ตอนนี้เราไปเที่ยว กันอยู่บน Fish นะครับเขาเรียกว่า Fish ครับผม ตอนนี้ ใช่เปล่าแดเนียลบอกว่า Fish ก็ Fish เนี่ยตอนนี้เรากำลังจ่ายตั๋วขึ้นไปนะครับ ประมาณ 40 กว่ายูโรนะครับผมแต่จริงใช้เงินฟรังก์นะครับผม 49 นะครับผม เพื่อจะขึ้นไอ้ตัวนี้ ไปบนยอดก่อน
10 minutes I think we I don't know. Let's go. Maybe otherwise
เดี๋ยวเราต้องไปที่นี่ล่ะ ไปด้วยนี่ล่ะ นี่คือที่เราจะไปกันนะครับ เราจะไปตรงนี้ ไม่ไปล่ะ
ยังไม่ไปทางรอในรถ
เอา
แม่
เพราะอะไรเพราะอะไรเขากลัวหรือว่า
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอ้ยรองเท้าเขาไม่ได้เตรียมรองเท้า
อืม
ฝรั่งเขาแบบว่าเจอเขาเจออะไรเขาก็ใส่รองเท้า
พร้อมไหมครับทุกคนเราจะขึ้น cable car ไปบนเขาวัง
ไม่ใช่เขาหลวง
อีกเฮ้ย อันนี้เราขึ้นไปบน Fish ใช่ไหมเขาเรียก fish
อันนี้คือเขาลงมาใช่ไหม
Fish out อันนี้เขาลงมาใช่
ลงมา
fish out ตอนนี้เราไปขึ้นเอา
out คือปกติเวลาคนหน้าหนาวคนเขามาเล่นสกีอย่างเงี้ยมันก็เลยมีตลอดเห็นไหม
ค่าตั๋วอยู่ประมาณ150,000
เวอร์
ดินหลบอ๋อ
ไป
สแกนเขา
สแกนตรงไหนเอาตัว QR code สแกน โอเค ไปกันก่อนเลยครับไปกันก่อนเลยครับ ด้านนี้ไม่ได้เหรอ อันนี้
เก็บตัวไว้นะเดี๋ยวเอาไม่ได้นะ
ไปแล้ว
ถ้าตัวหายเดินลงนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย นะ I just stand here
อุ้ยเป็นไอ้นี่ด้วยฮีเตอร์ด้วยอ่ะอุ่น
โอเค ไป
บา
บ๊ายบาย
ย ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่แบบแต่หน้าร้อนร้อนไป
พร้อมแล้ว
Bye bye. I will be back.
ดีแบ็ค
<laughs>
This village? I don't know. I didn't see
F E A S H
Fish.
เออ fish fish
Fish อันนี้คือเราไปที่
หมู่บ้าน Fiesch เราก็จะไปที่เรามาจาก
หมู่บ้าน Fish
Fiesch ตีนเขาเราจะขึ้นไปที่หมู่บ้าน Fisch Alp ก็คือจะเป็นหมู่บ้าน
Fish เอา
Fiesch ที่อยู่บนเขานิดนึงจากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นอีกกอนโดล่าหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นไปบนยอด Eggishorn ใช่ไหม the name Eggishorn
ไอกิซอน
Eigishorn.
คือเรากำลังจะไป
สูงประมาณ 2,900 เมตร
คือ we will go to the
To the top เลย
ice kid horn
ไอกิสฮอน
Eigishorn.
ice kid horn
ใช่ไปดูธารน้ำแข็งไปดู glacier
ใช่ไหม
มันเป็นธารน้ำแข็งที่ยาวและใหญ่ที่สุดในยุโรป
โอ้โห อันนี้เมืองไทยคนไทยชอบมาไหมที่นี่
มีคนไทยมาบ้างมีบล็อกเกอร์มาแต่น้อยเพราะคนส่วนใหญ่จะไปพวกนั่นแหละถ้ามาครั้งแรกอ่ะเขาก็จะไปลูเซิร์นไปเมืองที่คนไทยรู้จักกันแต่อันนี้ก็คือสำหรับคนที่มาหลายๆครั้งแล้วเขาจะมาที่นี่ มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ดูข้างหลังดูข้างหลัง ก็เดี๋ยวจุดแรกที่เราจะไปก็คือตรงนั้นก่อน
อือฮึ
แล้วก็ไปรอประมาณ20 นาที เพื่อจะรถไฟมา
ใช่ ฮะเพื่ออะไรนะ
<laughs> รถไฟมารับ
ไม่ใช่ก็น่าจะนั่งแบบนี้แหละ
แล้วก็ไปอีกอันหนึ่ง
ใช่ขึ้นไปบนยอด
ยอด
ได้เลย
เราใช้เวลานะครับผมอยู่บนเนี้ยประมาณ10 นาทีก็จะถึง
หมู่บ้าน
หมู่บ้านต่อไปหมู่บ้าน
ฟิชเอา
Fisch Alp นะครับผม เพื่อจะไปถึงจุดเป้าหมายต่อไปนะครับ แค่นี้ก็วิวสวยแล้ว ดู สุดยอด ไปออกไปกัน เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นไปอยู่บนยอดนู้นนะครับผมแต่ต้อง
เออเนี่ยทำนี้สวย
รอเวลาเขาจะลงมารับตอน 14.25 นะครับผมตอนนี้ก็อยู่ประมาณอีกมันเท่าไหร่นะกี่นาทีนะ
อีก 25 23 นาทีค่ะ
23 นาทีก็ได้เวลา ตอนนี้เราจะเดินเที่ยวในโซนหมู่บ้านนี้ก่อน
จะเล่นหิมะอีกไหมคะ
ไปครับไปเล่นหิมะกันดีกว่า
ไม่เอาแล้วพันอย่างงี้โถเอ้ย
<laughs>
เล่นมาแล้ว
โอ้ข้างบนนี้อากาศเริ่มเย็นนะครับ โอ้ โหของแท้ ของแท้ไม่ใช่อยู่แถวดรีมเวิลด์ ปกติเราจะดูแถวดรีมเวิลด์อยู่ หิมะ
แน่นอน
อันนี้ของแท้
ของแท้แน่นอน
แล้วตอนนี้ เรากำลังจะเดินไปอีกจุดหนึ่งนะครับผมแต่ต้องเดินดีๆมันจะกลิ้งลงไปกลิ้งลงไปนี่งานเข้าเลยนะเนี่ย จุดนี้ไฮไลท์เลยต้องมาถ่ายรูปไปดูกัน ทำอะไรครับ
ถ่ายวิดีโอให้ไง
ดูให้ วิ่ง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  ไปมาเร็วเร็วมาถ่ายรูปเร็ว พ่อดินพาเที่ยว Eggishorn และตอนนี้เราก็ได้เวลาที่เราจะ ไปในยอดเขาต่อไปนะครับอะไรหอนๆเนี่ยครับผม โอ้อากาศหนาว เริ่ม ไป เดี๋ยวไอ้กระเช้ามันจะลงมาพอดีเขาไม่รอเราถ้าพลาดนี่เราจะต้อง ต่อไป ถามว่าทำไมถึงหอบ ดูดิครับ กำลังเดินขึ้น อย่างเหนื่อย เดี๋ยวพวกเราก็จะขึ้นไปข้างบนนี้ ใกล้ถึงเวลาแล้ว เราจะเห็นธารหิมะที่ใหญ่ระดับโลกกัน สำหรับคนไทยที่ยังไม่เคยมาหรือว่า คนที่อีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่เราจะไม่ไปเบียดเสียดกันมากมายอุ้ยกับประตูจะแท้ ก็สามารถเลือกที่ได้ แจก ticket เหมือนเดิม
Ticket ค่ะ
ทำหายไม่ได้ทำหายได้เรียบร้อย ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยล่ะ
ทำไมก็ล้างชามที่เนี่ย
ลองดูนะครับว่าจะมีใครทำผิดไหม
ตรงนี้แหละจะกินดู กลัวเหลือเกิน
รอคิวนะครับนี่เอางี้จ่อเข้าไป เอ้ยจี๊ดเขียวแล้วเราก็ไปเก็บตั๋วให้เรียบร้อยให้ดีนะครับผมไม่งั้นเราต้องเดินลง
ต้องเดินลงนะคะไม่เอานะคะ
ใช่ แล้วนี้เรารออะไรครับ เรารอคนขับ
ไม่รอเวลาเพราะว่ามันจะออกตอนบ่าย
รอเวลา
2:25เรามีเวลาอีก10
อ่ะ
นาที
สุดยอดสุดยอดรอเวลา
ใช่
รอฉันรอเธออยู่
เรามา ดูกันนะคะว่าเราหรือฝนจะไปถึงยอดก่อนกัน
เออ
ใช่เราจะไปตะลุยที่
ฮะ
ยอดเขา เมกะฮอน นะสุดยอดเมกะฮอน
ไม่ใช่ ไออะไรนะ Eggishorn เหรอ
เอคิคอน
จำชื่อมันก็ได้เหมือนกัน
แล้วตอนนี้ก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ1นาทีนะครับ โดยประมาณที่เราจะรอไอ้เจ้ารถคันนี้นะครับ พาเราขึ้นไปอยู่บนยอดนู้นนะครับผม
เช้าค่ะกระเช้าค่ะ
เราลองมาวัดกันใจกันเลยครับว่าเรากับฝนใครจะมาก่อนกัน นะครับผม ซึ่งราคานี้อยู่ที่ 49 ฟรัง
สวิสฟรังใช่
สวิสฟรังนะครับผมก็เป็นราคาเล็กๆนะครับผม ปลายกระเป๋าของคุณน้ำเขา <laughs> ขอบคุณสำหรับทริปนี้
เรียกเก็บทีหลังค่ะเรียกเก็บปลายทางค่ะ
ไม่เถอะไม่มี
เรียกว่าออกให้ก่อนไม่ได้เลี้ยงเรียกว่าออกให้ก่อน
ว้ายตอนนี้เราเข้าไปแล้ว ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม มีเสียงจี้ปีด้วย
เกาะเสานะคะเกาะเสานะ
เอาเมื่อกี้ที่หัวเราะหัวเราะ
พร้อมพร้อมพร้อม
Eigentlich mitnehmen.
ฮะ
เขาน่าจะ
สอนฝึกสอนขับ
ฝึกงานฝึกสอน
เที่ยวนี้คือ
ขับครั้งแรกนะคะ
เที่ยวขับครั้งแรกฝึกสอน
Ah,
มีความขนลุกนิดนึง อุ้ยอุ้ย ดูบรรยากาศด้านหลังนะครับผม มันคุ้มมากที่จะขึ้นมา ตอนนี้เราเริ่มจะเห็น ธารหิมะไม่ใช่เขาเรียกขี้หิมะ
Maybe it's a
กระจายกระจายอยู่ตามจุด นะครับผมเหมือนเราได้ดูแถวแถวดรีมเวิลด์ข้างบ้านเราเนี่ยนะครับใช่ไหมป้าสม
ใช่ครับ
ดูมุมนู้นดูมุมนู้นนู่นพระอาทิตย์กำลังขึ้น มีแสงมีแสงอุ้ยกำลังสวย แต่ถ้าเขาทำความสะอาดนิดหนึ่งมันคงจะ เยี่ยมเลยอะ
ก็เขาเหมือนก็เขาผลิตหิมะเหมือน Dream World เงี้ยหิมะปลอม
นี่ดรีมเวิลด์ใช่ไหมนี่คือหิมะดรีมเวิลด์
ไม่ใช่
หิมะปลอม
คิดว่าอาจจะเป็นหิมะปลอมมันเลยยังอยู่แต่มันก็จะคล้ายกัน
คือเราไปดูหิมะปลอม
อ่ะหิมะจริงก็ได้
หิมะจริงก็ได้
อันนี้คือฝรั่งเขาบอกมาว่าอาจจะเป็นหิมะปลอมเราก็ไม่รู้
และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดของเรา แล้วนะครับผมที่เราจะไปดูกันข้างหลังเมื่อกี้แอบเห็นปลายตา สวยมากมีแสงด้วยไม่มีฝนสุดยอด
เรามาถึงก่อนฝนเรามาถึงก่อนฝนค่ะโชคดี
ใช่ไม่มีฝนด้วยไม่มีฝนรอบๆสุดยอดเป็นไง
มันน่าจะปลอมจริงๆ
รู้สึกจะตื่นเต้นคนเดียวเลยเนี่ยไม่มีคนตื่นเต้นเลยวะ
น่าจะปลอมจริงๆไม่งั้นถ้า
ทำไมเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ปลอม
โอ้
ตื่นเต้น
กูแม่ไม่ตื่นเต้นเลย
ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ฮะ
แสบจมูก
แสบจมูกแล้ววันนี้
ทำไมอ่ะ
ไม่มันแสบตรงไหน
โดนน้ำไอ้เป็นไอ้ไฟไหม้ใช่ไหม
ไม่ค่อยชอบอากาศหนาว
ไม่ใช่ไม่ชอบก็ชอบนะแต่ว่าพอโดนพออากาศหนาวมากๆมัน
อ๋อเหรอ
มีน้ำมูก
อย่าลืมใส่ที่หูมา โอเค โอ้ยไปเลยเลย Welcome to my home Switzerland บ้านเรา สุดยอดครับสุดยอด บอกเลย คุ้มสุดๆ Grand Tour ครั้งหนึ่งในชีวิตเลย ที่เราได้มาเที่ยวกันที่ นี่ หิมะแท้ๆ ว้าวว้าวเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นมากข้างหลังนี่ หิมะแท้ๆจริงๆ สกปรกอย่างเงี้ยใช่แน่นอนดำๆ ก็วันที่เรามาเนี่ยนะครับประมาณวันที่8เดือนจูนนะครับผมนี่ข้างหลังยังเห็นหิมะอยู่เลย หิมะจริงๆข้างบนมันอาจจะขุ่นๆน่ะแต่ตรงเนี้ยว่าเป็นน้ำแข็งแล้วเมื่อกี้ก็มีหิมะตกมานิดๆชอบอ่ะ เย้ คุณแม่จะเดินไปไหนครับคุณแม่จะเดินไปไหนครับ ระวังอย่างยิ่งยวดนะครับผมกิ้งไปนี่ร่วงกุ๊กกุ๊กกุ๊กเลยนะครับผม ฮะ ไป เราเดินลงไปด้านล่างกันดีกว่า ไหน
แมทเทอร์ฮอร์นเนี่ยที่ว่าที่แกอยากไปดูอะเซอร์แมทอะเนี่ยจริงๆอะเราเห็นเลยแต่ว่า
อ๋อ นี่ แมทเทอร์ฮอร์น
<laughs> มันอยู่ข้างหลัง
จริงๆแล้วเราตั้งใจเราจะไปอีกฝั่งหนึ่งใช่ป่ะ
เราจะไปฝั่งหนึ่งแต่ดี
แต่ด้วยเราต้องขับรถแล้วก็ขับรถอากาศ
แต่ด้วยอากาศใช่
เราอาจจะไปถึงไม่ทัน
ไม่ทันแน่นอนดูสิ
แน่นอนดูสภาพเราก็เลยมา
ดีแล้วที่เราอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ได้ความสดชื่นจากจุดนี้แทนซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นธารน้ำแข็งที่ ถือว่าใหญ่ติดอันดับโลกเลยไหม
เป็นระดับโลกเป็นใหญ่ที่สุดในยุโรป
ใช่แต่ที่สุดในยุโรป
top 10ของโลก
ซึ่งคนไทยหลายๆคนก็ยังไม่เคยมาส่วนมากจะไม่ค่อยมาที่นี่ถูกป่ะเขาก็จะไปที่ฮิตก็จะมีแต่เรานี่แหละ
ใช่ใช่
พ่อดินพาเที่ยวพามาเปิดโลกทัศน์กันที่นี่นะครับผมกับวิว สุดยอดที่นี่นะครับผม กับวิวที่นี่เราเรียกว่า อะไรครับที่นี่คือ
Eggishorn
Eggishorn นะครับผม
ใช่ไหมน่าจะใช่นะ
นั่นนะเขียนไว้
<laughs> ออกเสียงยากไม่ใช่อันนี้อเลช
อ่ะ อเล็กคือ
อเล อเลชเกลชาก็คือเป็นอันนี้เป็นชื่อธารน้ำแข็ง Aletsch
อ๋อ
glacier ธารน้ำแข็ง Aletsch
นี่คือ Aletsch
ใช่
Glacier คือธารน้ำแข็ง Aletsch ซึ่งมันสวยจริงๆ เราลงไปได้ไหมถึงไหมลงไปถึงไหม
จริงๆมันมีบางโซนที่แบบว่าแต่มันไม่คงไม่ถึงตรงนั้นอ่ะ
แต่เราว่าจริงๆมันน่าจะถึงแต่ว่าเขาน่าจะปิด
ใช่บางส่วนที่แบบมันเริ่มอันตรายแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะปิดเขาจะให้ไปโซนที่เราเดินได้อะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ โอ้สุดยอดเลย
แล้ววันนี้คนไม่ค่อยมีด้วย
อูเล่อูเล่อูเล่ฮล่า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 เฮ้
อืม ใช่ จิกกี้ไหม
ไป ชิกกี้ดีกว่า
นะ
ไปเราไปเต้นก่อน
เอาจริงเอาจริงจิกกี้จริง
ไปยืนเลยไปยืนรอถ่ายรูปจะยืนมุมไหนมุมนี้ เพราะว่า
นี่ละกัน
ถ้าเราไปยืนมุมนี้ มันก็ติดหอคอย
ใช่แกต้องยืนตรงนี้
ใช่ แต่ถ้าอยากได้รูปเลยต้องใช้โทรศัพท์
โทรศัพท์
แต่ถ้าจะรอได้ใช้ GoPro ได้ครับผม
เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์
ได้เลยครับใช้โทรศัพท์ถ่ายรูป
โทรศัพท์แกได้ไหมโทรศัพท์ฉันนะ
เฮ้ย ยกมือ ถ่ายรูปเลยแจ๊ะ อุ้ยตกใจคุณแม่เป็นไงบ้างครับผมสวยไหม ถูกใจไหม เดี๋ยวใจค่าครั้งขึ้นให้ครับผม
Thank you so much
อันนี้
<laughs> คำนี้ที่รอคอย
อันนี้ข้างหลังเนี่ยคือแมทเทอร์ฮอร์นฮิลที่
ป่าเราจะเก็บ เงินที่เหลือจากการจ่ายค่าโรงแรมจ่ายค่านู่นนี่เราจะเก็บซื้อเป็นซื้อของกลับบ้าน
เอาไปไหน เอาไปไหน
เราอยากได้น้ำหอม น้ำหอมที่นี่ไปซื้อที่บ้านเราคงไม่ได้ราคานี้
ไม่ ได้เดี๋ยวให้สองผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนะครับผมพาไปซื้อ <laughs> หรือเราจะปั่นจักรยานซื้อแถวบ้าน
ก็เดี๋ยวนะต้องไปคืนไอ้นี่อยู่แล้วนะบอกดินเอาถ่ายนี้ให้หน่อยอันนี้มัน
ใช่ ได้เดี๋ยวถ่ายให้ครับย่าทำอะไรครับให้มันทำไม
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปตอนนี้ถ่ายไปกี่ร้อยรูปแล้วครับ
ไม่รู้
เอา อย่าลืมนะครับถ่ายไปลงวีซิง
เออใส่ลง
เพื่อนๆในวีซิงกำลังรอท่านอยู่ ไหนเฟี้ยงมาเลยหิมะมา
ถึงไหม
ถึงไหม เร็ว เฮ้ย เฮ้ย
เดียวอีกนิดเดียว
วันมาวันมา
โอเคพี่ทีมาแล้ว
โอเควันมาเฟี้ยงมา
เย้
เฮ้ยเฮ้ย
เตรียมลง
โน
พี่ทีมาตกเบาๆ
และตอนนี้นะครับผมได้ข่าวว่ามันมีหิมะตกลงมา ประมาณ 1-2 เมตร นี่ หิมะ
หายไปแล้ว
หายไปแล้วมันตกลงมาแล้วมันก็หายไป
เมื่อกี้ไงมันลงมาแล้วมันฝน
ทำไมเนี่ย ทำไมทำกับเรางี้ คุณย่าเป็นไงบ้างครับผม
อ๋อสวยมากหนาวสิ
หนาวไหม ตอนนี้อุณหภูมิติดลบ35องศาไม่ใช่
หนาว
ฮะ
หนาวสิ
โอ้หนาวไปแล้วแม่ระวังนะระวังนะอย่ากิ้งก๊อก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 แบบตินนะ
I have one จริงๆตรงนั้นน่ะเอาไว้สำหรับพูดอ่ะแล้วมันจะกล้องไปลองพูดแม่เรามีเวลา
ทำ ล่ะเราลองพูด
ไปลองเมาส์ไปลองฟัง
สองท่านนะครับผมฝากกระเป๋าด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ไป นี่เรากำลัง ไปกันอยู่ นี่ มาตะโกนเขาบอกว่าเวลาตะโกนเนี่ยเสียงมันจะดังมาก แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว Space Loud เป็นที่ที่ให้เราตะโกนได้อย่างเต็มที่ นะครับผมเดี๋ยวเรามารอกันนี่ครับจุดนี้เลยครับผมเป็นจุดที่ นี่ เขาก็จะมาตะโกน ที่เมื่อกี้ตะโกนเล่นๆมันก็จะสนั่นสนั่นไปถึงยอดเขาฝั่งนู้นเลย นะครับ มุมนี้ วิวดีน่านั่ง สุดยอด ดังจริงป่ะ ฮะ ล่ะลงมาสิลงมาสิไม่ลงอ่ะ เอา
ถ่ายรูปเข้ามาสิ
ไม่คือกูสงสัยอยู่ว่า เขาให้นั่งตรงนี้แล้วพูดหรือว่า
เอากล้องนี้ดีกว่าเพราะงั้นเดี๋ยวได้อีกนาน
มันยังไง มันยังไง
ไม่รู้ กลัว
กู
เราโอ๊ย
หัวเข้ามา
เฮ้ยเราเขาทำอย่างนี้เลย
หัวกระตู พ่อดินพาเที่ยว Switzerland แล้วเหลือเวลาอีก10 นาทีเท่านั้นนะครับผมเราต้องรีบขึ้นไปเพราะไม่งั้นเราต้องรออีก25 นาทีถูกต้องป่ะ
ใช่
ไป เราไปดีกว่า สวยแล้วดีแล้ว
ดีมากไหม
สุดแล้ว ฮิว ฮะ เฮ้ย ไปกลับแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาใหญ่แล้วมาใหญ่แล้วหิมะตกใหญ่แล้ว
เห็นไหมเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย
ไหน คุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าหิมะตกจริงๆ ไม่ใช่แค่เราเห็นจริงๆ ตอนนี้เราเหลือเวลาอีกวัน 2-3 นาทีนะครับในการชมหิมะตกนะครับผมหวังว่ากล้องจะเห็นทำให้เพื่อนๆได้เห็นหิมะจริงๆนี่ไม่ใช่แค่ดีเวิลด์ติดหน้า
ไม่ได้โม้นะ
หิมะติดหน้าเลย
พูดเลยไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้แบบอุ้ย ไม่ใช่เขาไม่ได้โม้จริงครับผมไปได้เวลาแล้วไปกันแล้วไปกันดีกว่า บ๊ายบาย เรากำลังลงแล้วเรากำลังลง แล้ว ลงแล้ว
ใช้ได้
แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็กำลัง ลงจากยอดที่2นี่นะครับดูความสูง มากเลยครับผมดู โอ้สุดยอดสุดยอด เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับทริปนี้ เป็นไงบ้าง ถูกใจถูกใจถูกใจ very good very good ครับผมแนะนำไหมครับแนะนำคนไทยหน่อยที่จะมา
แนะนำคนไทยเลยว่าถ้าเกิดอยากเห็นธารน้ำแข็งใหญ่ๆตรงนี้สุดๆแล้ว แล้วจริงๆมันจะมี2ยอด มันจะมีอันข้างๆ ชื่อว่า Bettmer Alp กับอันนี้ที่เป็น Eggishorn มาอันนี้สวยกว่า เพราะเคยไปทั้งสองที่แล้ว อันนี้สวยกว่า
อันนี้สวยกว่า
มันใกล้กว่า
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
แล้วเดินง่าย ไปกลับ 49 สวิสฟรังก์ราคาดี
ครับผมถ้าเป็นเงินยุโรปก็อยู่ประมาณสัก
46 45 46ไหมไม่รู้
45 46ประมาณนั้น
ใช่
นะฮะแล้วสำหรับคนอายุเยอะเป็นไงครับขึ้นได้ไหม
ได้สบายมากมาเลย
อายุยังไม่เยอะ
อายุยังไม่เยอะ
แล้ววันนี้เราเจอหิมะด้วยหิมะ
สุดยอด
ตอนจะกดโอ้ยเจอหิมะเลย
ครบทุกอย่าง
เจอน้ำแข็งเจอหิมะเจอหมอกเจอทุกอย่างเลยนะ โอ้สุดยอดจริงๆ
ยอดมาก
ครับผม โอเค
คุ้มค่า
เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างครับผมครับผม แล้วตอนนี้นะครับเราก็ลงมาถึงภาคพื้นดินแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปแวะซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเพื่อซื้อของตุนเสบียงแล้วเราจะเดินทางกลับอุนดิงเกนบูเฟนนะครับผม ลองตามพ่อดินมานะครับคลิปต่อไปนะครับ เราจะพาไปเที่ยวแถวๆบ้านกันนะครับ จะไปอยู่ในเยอรมันบ้างนะครับ หรือถ้ามีโอกาสเราอาจจะไปที่ไหนที่ดึงนะครับ ติดตามนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมติดตามช่องพ่อดินพาเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ไปเยอะนะครับ เที่ยวยุโรปทัวร์ Switzerland นะครับผมที่เทือกเขาตัวนี้สุดยอดจริงนะครับผมไม่มาไม่รู้ว่ามันดีจริงๆ คนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้นะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ หรือใครรู้แล้วก็ฝากแชร์เพื่อนด้วย โอเคครับ พ่อดินพาเที่ยว ก็ก่อนปิดคลิปเราก็เมื่อกี้เราปิดคลิปไปแล้ว แต่นี้พิเศษเดี๋ยวเราไป <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ตให้ดูว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่สวิตเป็นไง ไปซูเปอร์มาร์เก็ตกัน ตอนนี้เราก็เดินทาง จนถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตที่สวิต เขาไม่รับเงินยูโรนะ ถึงจะรับก็ต้องเลือกต้องมีต้องดูก่อน แต่ไกลๆงี้เมื่อกี้น้ำบอกว่าไม่น่าจะรับ ก็ต้องใช้บัตรเครดิตเอาแต่พ่อดินลืมเปิดบัตรเครดิตมา <laughs> เดี๋ยวเอาเงินน้องก่อน โอเค จริงๆที่สวิตมันก็มี ของกินให้เลือกเยอะแต่ราคามันจะ สูงๆ
ก็ราคาสวิส
หลายๆอันแต่จริงๆแล้วดูๆแล้วมันก็พอๆกันแหละไม่แตกต่างกันเยอะ ใช่ไหม
แต่มันเล็กอ่ะ
แต่มันน้อยแค่นั้น
เฮ้ยมันโอเค ราคานี้โอเคราคานี้โอเค
ที่มันใช่ มันก็ไม่ได้แบบ
เยอรมันก็ราคาประมาณนี้
แต่เสียดายมันไม่มีเวฟให้อ่ะ
ใช่
มันไม่มีไมโครเวฟใช่ปะปลอมให้ปะ
ไม่อย่างเบเกอรี่อย่างเงี้ยราคาเท่าเยอรมันนะอันเนี้ย
เออใช่
Red Thai โอ้ มี Red Thai chicken curry ด้วย
ใช่ใช่
โอ้โห
ช็อกโกแลตเทียบจะเอาไม้ไหนล่ะ อ๋อช็อกโกแลตสวิต
อืม
เอาครัวซองอันใหญ่อันหนึ่ง
งั้นเอาถุงใหญ่จะจัด
แล้วก็เอาอันนู้นอันหนึ่งแค่นั้นพอ2 ยูโรจบ จริงๆก็อยากกินอันนี้มันหวาน เวฟเฟิลเวฟ
เท่าไหร่อ่ะ
3 ยูโรแต่เอาแค่นี้พอ
3 ยูโร
เอาสองอันเหรอ
2อันก็พอ นี่เดี๋ยวหยิบอันนี้2อัน ไม่ถึงยูโรกินได้อยู่ประหยัด โอวัลตินยี่ห้อนี้4 โลกว่า
4.2ก็4ยูโรประมาณเกือบ4ยูโร
ไม่มีในเมืองไทยแน่นอน
เยอรมันก็ไม่มีค่ะต้องซื้อที่นี่
อร่อยสุดยอดเขาว่ามีคนแนะนำใครแนะนำวะ
อืม
หรือทำไมอร่อยไม่รู้
ก็สำหรับเที่ยวที่นี่นะครับผม Eggishorn นะครับ Switzerland นะครับพ่อดินพาเที่ยวบอกเลยว่าถูกใจมากๆนะครับผมถ้าใครขับรถผ่านมาแถวนี้ก็อยากจะให้แวะเที่ยวกันดูนะครับผมเชิญเลยครับผม Switzerland พ่อดินพาเที่ยวครับ
พ่อดินพาเที่ยว